ความหมายและลักษณะของการมีอินทรีย์สังวร ความหมายแห่งอินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์หกเหล่านี้มีอยู่ หกเหล่าไหนเล่า หกอย่างคือ อินทรีย์คือตา อินทรีย์คือหู อินทรีย์คือจมูก อินทรีย์คือลิ้น อินทรีย์คือกาย อินทรีย์คือใจ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอุบายเครื่องออกแห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน จักตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า